ดึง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 
ชอบครูชอบพระราชา
ประเด็นคือมีงานอีหลีพี่น้องเอ้ย กับบิวรถมึงแน่บอกให้มันเฮงไหนนะ
การ์ตูนเมื่อกี้เหรอคะ
เห็นว่าผู้กำกับคิมพูดให้หนูเหรอคะ
นี่เสื้อผ้าเนี่ยมันก็ไม่หอบมา
พี่ไม่ได้ตัวฟรีเหมือนน้องนะคะพี่บอกก่อน
ค่ะไม่เลิศ แค่นี้แหละค่ะไม่เลิศ
จะพูดถึงน้องถือไฟนะคะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนหลังจากคลิปที่แล้วนะคะใครยังไม่ไปดูสามารถไปดูได้นะคะ วันนี้นะคะเป็นวันที่เราจะถ่าย MV จริงซึ่งตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงตรงพอดีนะคะเราลงไปทำอาหารที่เอ่อห้องน้องการ์ตูนนะคะลงไปเจอกันข้างล่างค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ห้องน้องการ์ตูนนะคะ ดึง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 
เออนั่นแหละ เอาเสียงหมอกเจอครับเราไม่ยังออกหูข่าวไม่ดีไม่หนีกับพี่บังลาย
มึงควรจะซื้อเขาค่ะ
เอาวิตามอนอ่ะโอ้ยลูกลูกแม่
วัน ยับออก นางลง
ผัดกะเพรากระใส่แล้วกะเพราอีหลีแบบจุก
อย่าบอกได้ว่าแกงใส่ไก่ซื่อ
จะแก่จะ
ๆไก่แก่ทุกตะไก่
สงสัยอะไรคะลูก
เมียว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 
กะเพราแน่เลย
เฮ้ยเออเออเออนั่นได้ปะล่ะ แพ้กับพ่อบอ
นี่จ้าแกงเขียวหวาน
เอาจ้า
ของดีจะเลื่อนอาหารนะคะ
กลัวครับเดี๋ยวเบิร์ด
<laughs>
มากูเป็นกล้องกูเป็นตากล้องกูท้ายแซ่บมากกูพูดว่าอีเคียเร็วๆพูดว่าอีเคีย
สำหรับไป
ไปตาน้องไม่ยิ่งมาเล่นหรอก
อันนี้มันไปเลย
เออหัวเราะใส่หน้าพี่เฟย์เหมือนเดิม
อีอีอีผมเขิน ไอ้ผมเขินอีแก
เยอะ
เอีย
พี่ไม่เล่นเด็ก
พี่เล่นแบบแก่
พี่ชอบพี่พี่ชอบว่าอยู่ไม่นาน
พี่ชอบครูพี่ชอบพระราชา
ลอยซ้าย
กูได้เข้าแบบ
เลยชื่อสีฟ้าออกซิเจน ก็แปลกไหล
ข้าวค่ะ
สัว สัว
ตอนนี้เราก็ย้ายมาอีกสถานที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือวัด ประเด็นคือมีงานอีหลีพี่น้องเอ้ย นี่กำลังรอน้องบิว บิวอารมณ์เราจะของ เข้าสวัสดีอยู่
นี่แน่ โง่ แบบนี้ต้องตายที่
มีย้าย location มาที่มอ
กูไม่ให้มันขายดีๆหรอกมันบอก
ฝนกวนเวอร์
ถ่ายดีๆไม่ได้ใช่ไหม
เหมือนแบบปล่อยฝนเทียมอ่ะ
เออ
เดี๋ยวว่าเลยพี่ว่าน่าจะน้ำท่วม
น่ารักว่ะ
มึงแล้วมันหัวตั้งตัวเดียวอ่ะ มีน้องชาดำนะคะ
โอเคห้าสี่สามสองหนึ่ง action
ไปแล้ว นี่นอนอย่างนี้ มันไหนบลัดสู บรรยากาศดีจังเลย กันกูคิดกัน กูคิดกันอย่าให้มากู
เอา ทางเคยไหลบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ทำไป เฮ้ยเฮ้ยเธอฝนตกแล้ว เฮ้ยฝนตกแล้วเฮ้ยเป็นไงล่ะ
ชี้นกชี้ไม้ชี้นกชี้ไม้ไปเลยเห็นไหม
ขี่รถอ่ะหนีเราไปเลยนะคะทุกคนนะคะตอนนี้เราก็ ทีมบิวก็มี costume กับ makeup ตอนนี้กำลังกำลังเดินกลับนะคะเพราะ นักแสดง ผู้กำกับกับอาตากล้องมันขี่รถไกลเราวนๆไปเราไม่จอดรับเรานะคะ เราก็จะได้งานกลับนะคะ
ใช้งานเสร็จก็ทิ้งกันเลย
ใช่ค่ะเรามาบีบมาอะไรด้วยนะ เอออุ้ยน่าสภาพ
ตอนนี้นะคะเป็นเวลาห้าโมงครึ่งนะคะห้าโมงเย็น มืดแล้วอ่ะพี่น้อง ก็เดี๋ยวเราจะมีเอ่อฉากถ่ายในห้องนะคะ ตอนกลางคืนเนาะนัดอีกทีประมาณสองทุ่มมือนี้คือแบบเบิดมือเบิดเว้นนะจ๊ะถ่ายมือเดียว แต่ว่าก็มีเหลือฉากที่เอ่อต้องอยู่ที่หนองบัวนะแต่ว่าก็ถ่ายไม่ได้เพราะว่ามันฝนตกเนาะเสียงก็ไม่ได้ด้วย เดี๋ยวเราเจอกันนะคะอีกทีสองทุ่ม
อะไรนี่เหรอ
คนนี้ลันลานะคะลันลา
ดู
ลันลา
เออ
คนนี้เจ้าซึม ค่ะคนนี้ตริวตริว
อายุ
เข้าใจขนาดนี้ได้หรอ อันนี้ยังเห็นแต่ตากูหรอ
ได้อยู่ได้อยู่
อย่าใส่สับอย่าใส่สับ โอแมน
ก็จะเลี้ยว ขาดตะกร้อ
โอแมนเอียนี่ คิมอย่าใช้สับอย่าใช้สับ
อะไร
ดอลลี่เอาแมน
ทำไม
อย่าใช้สับอย่าใช้สับไม่รู้เรื่อง
น้องรู้จักดอลลี่เอาไหม
ตอนนี้เอา
เออตาปลาต้องตาปลา
ตอนนี้เอาดอก
ตาปลาออก
มึงกับบอลลูนดอลลี่เอาคืออย่าง
ตาปลาออกเป็นการเล่นอะไรสักอย่าง
ปากน้อยออก
ตอนนี้เอากัน
เอาเขาหน่อยนะ
ตอนนี้เอากับเอาออกหลักเอาเอากล้องซูมออกหลักแกก็ซูมซื่อ
ก็เคลื่อนกล้อง
ๆอืมเคลื่อนกล้องออก
เดี๋ยวเราถูกเข้ามาออก
ยังไงพาให้
นี่ไงทองใบแสง สูงสุดหกพันสี่เอาสูงสุดสี่พันแปดเอาแปดร้อย
พร้อมนะ ห้า
เป็นวัน
สี่สามสอง
ไม่หรอก
แกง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 
เก่งมากนะคะเด็ก
เอาก็มีการอ่ำเอียงในบอกแบบว่าบอกว่าทำทำแบบอ้ำ
ก็เดไงก็เดไง
ไม่ได้จับเลย
ก็เดแล้วก็อ้าอย่างนี้แหม่
ๆแล้วไม่ป้อนกันคืนล่ะ
จับหนาแต่ว่าหอดผีมันไม่เห็นหอดตรงนี้
ใช่
ไปดิเถิดกินไปกินป้อนป้อนไปขยับกล้อง
กดกด
พร้อมนะคะห้าสี่สามสอง
ยิ้มเลยยิ้มรับยิ้มรับเขาทำมาเอออ้ำ
อ้าวสักคำอำปอน
กินไปด้วยเสร็จ
กว้างถ่ายกว้างถ่ายกว้าง ถ่ายถ่ายแบบไหนมือกว้าง
เออไม่ต้องอย่าเพิ่งเช็ดปากนะ
แล้วมึงก็ออกดิ
บอแมนยูอยู่แบบ
ปิดประตูเขาจะถ่ายกว้าง
อีกรูปนึงยาว
เอาเลยลูกเอาเลย
เขาติดปากเหรอไม่รู้
อุ้ยติดปากอุ้ย
อุ้ย
อุ้ยติดปาก
ติดปากเสื้อทำไมไม่นะ
เสื้อทำไม
ระวังนะ
เอ๊ะเอ๊ะ
เอ้ย
เสียงผีมาก ยิ้มเขา
กินแล้วจ้ากินข้าวไปเลยจ้า
เปิดไฟเปิดไฟ
ปิดปิดปิด
อุ้ยโรแมนมาก
ปิดไฟปิดไฟ
Sorry เธอไม่เจ้าแฟนใครมันรู้สึกดีเธอที่
รักจริงกูเหรอ
เวลากินหูแม่ก็ดีดอก
จริงที่
ดินเนอร์เวอร์
A B C D E G
อ้างกับอีนี่
เอาเป็นหัว
แล้วทำไหมคะ
สักคำอำเภอ
เออ
เออ นี่เนี่ย สูตรหนึ่ง
เป็นคนใจเดียวนะคะ
คนสงสัยหนูไม่ได้หนูไม่ได้เป็นอะไรนะคะ หนูแค่ถ่าย MV มึงกับบิวรถมึงแน่บอกให้มันเฮงไหนน่ะ
ลูกสาวกูได้สี่ห้าง
ห่างอีหลี
อันนี้เอาไว้ส้มนะ
ไม่เป็นไรครับ
ไทยหนังค่ะพี่
ฮะ
ไทยหนัง
ไทยหนัง
แสดงว่าสมจริง
บ้านแล้วค่ะ ตอนนี้เวลาจะเที่ยงคืนแล้วจ้ะ
อยากนอนพร้อม
โอ้แตกไว้ไม่น้อยไป
นี่หมอเขาพร้อมนี่
ได้ถุงมันอ่ะ
เออถุงมันที่สาม
ไปจ้าพี่น้อง ตอนนี้นะคะ เราก็ถึงเวลาที่เราจะไปถ่ายทำสถานที่ outdoor นะคะ นั่นก็คือหนองบัว พลุงพลังแหง
เหมือนเดิมนั่งไปคุยกัน คู่แบบ เอ็ม วี ที่ไปไหน
เราก็ ตั้งกล้องไว้นะคะ
ใช่ค่ะวันนี้เราให้น้องถ่ายไปนะคะ แล้วก็มาเดินไปชาวบ้านนุ่นนะคะ น้อยอ่ะ
เหมือนน้องถ่ายเล่นกันเองอะ
เหมือนแบบ ทำหนังแบบสองคนแล้วทำหนังกันคู่อะ น้ำบอมสัตว์
โอ้ยมึงก็บอมจะเกิด
ต่อยมือกันแน่มันเห็นมือเฮาตอน
จริงๆเลย
พี่มีน้ำมันในรถอยู่เดี๋ยวพี่เอามาล้างให้
เขาใหญ่คนนี้
เริ่มใหญ่ขึ้นแล้วนะเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วนะแตงโมเริ่มตอยใหญ่ขึ้นแล้วนะแตงโม
แตงโม
ปิดกองแล้วนะคะ
ปิดกองแล้วจ้า
อุ้ยทำไมอันนี้มันเอามาติด
เย้ปิดกองแล้ว รู้แล้วนะคะว่าใครเป็นดาว ใครคะคุณเด้
เดี๋ยวเรียบเรียงตัด
รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกเหนื่อย
รู้สึก
ทำไมหน้าเป็นอย่างเงี้ย
อุ้ยถ้าสิเอาอันนี้ไปสัมผัสคนเร็ว
อ่ะรู้สึกรู้สึกเหนื่อยค่ะวันนี้
ๆวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะ
ใช่ค่ะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราอุ้ยบัวให้บัวไหวแล้ว
เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะไปสัมภาษณ์นักแสดงของเรานะคะ
สวัสดีครับ ผมนายชีวิตพงษ์แสงใสชื่อเล่นชื่อตะวันนะครับ นิเทศศาสตร์ห้องหนึ่งครับ
อุ้ยฝากไอจีฝากเฟซหน่อยค่ะเผื่อใครอยากติดต่องาน
เอ้ ไอ จี T A underscore W A X N ครับ
ให้พูดความรู้สึกที่เออมาทำงานแต่ไม่ได้ตังค์หน่อยค่ะ
ไม่ได้ไม่เป็นไรครับ แต่ได้ประสบการณ์จากพี่ สนุกมากครับ พี่ๆเป็นกันเองมากเลยครับ
อุ้ยอาทิตย์เมื่อกี้สนุกไหมคะ สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่มึงค่ะ
ชื่อแตงค่ะ
มึงการเอาแตงดีๆเนี่ยมึงกับสีส้มเกินอ่ะ
เป็นไงคะฝากไอจีฝากอะไรหน่อยเผื่อมีคนอยากติดต่องาน
เอ่อ ไอ จี X M X A A T T ค่ะ
อืมเป็นไงบ้างคะทำงานกับกองนี้
ก็สนุกค่ะจอยดี
อืมแล้วระวังผลตอบแทนอะไรไหมคะ
ไม่ค่ะ
รู้สึกยังไงกับผู้กำกับที่บีบไม่ค่อยตรงกับงานที่เราจะมาทำวันนี้คะ
ก็ต้องอยู่นะคะต้องอยู่
อ๋อ ต้องอยู่นะคะ
ต้องอยู่
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่มากับเราในวันนี้ เห็นผลงานน้องแล้วอยากติดตามน้องแล้วก็อยากติดต่องานที่มีเงินจริง ๆนะคะ ก็สามารถติดต่อน้องได้นะบ๊ายบายบ๊ายบายกล้องหน่อย เย้ ค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่าหลังปิดกองแล้วเอ่อกองของเราทำอะไรกันบ้างนะคะ เราไปดูกันเลย
การ์ตูนเมื่อกี้เหรอคะไม่เลิศอะค่ะคือจะไปชนน้องได้ไงคือน้องเป็นนักแสดงเราต้องให้เกียรติน้องสิคะแบบเนี้ยพี่ไม่ทำหรอกนะคะเด็กอย่าเจอ
เห็นว่าผู้กำกับคิมพูดให้หนูเหรอคะตัวเองยังนั่งคุกเข่าไม่ได้เลยค่ะ คนจะใช้คนอื่นถ่ายให้นะคะไม่เลิศนะคะเจ๊จะพูดให้ใครคนนั้นคนนี้อีกแก
รู้ไหมนี่ที่จริงนะไม่ได้ทำหน้าที่ costume นะนี่เป็นตัวฟรีในกลุ่มแล้วแต่รู้ไหมเฟรมน่ะแต่งหน้าแต่งตัวแล้วก็ไม่มาทำงานสักที นี่เสื้อผ้าเนี่ยมันก็ไม่หอบมา นี่พี่รู้ไหมคะกองเนี้ยมีแต่คนแบบนี้
นี่ก็คิดว่านี่มีหน้าที่นะคะก็คือ costume พี่บอกว่า stylist costume เนี่ยก็คือแบบ เป็นมือ professional แล้วค่ะก็คือไม่ต้องอะไรมากเขาจัดแจงแล้วค่ะเพราะฉะนั้นน้องหยีค่ะพี่ไม่ได้ตัวฟรีเหมือนน้องนะคะพี่บอกก่อน นี่ก็เป็นถือไฟนะคะจะให้ถือแล้ววิ่งไปวิ่งมาได้ไงละแสงมันก็ไม่ตรงสิแล้วคนอื่นล่ะที่ว่าทำนู้นทำนี่ทำอะไรหรือยังไปดูคลิปย้อนหลังค่ะมีแต่หนูทำเท่านั้นเลยคือจะทวงยุติความยุติธรรมแก่ชาวประชาชาวประชาชีประชาโลกประชาอะไรก็ว่าไปนะคะแต่นี่ไม่ขอทวงยุติธรรมให้ตัวเองเพราะว่าตัวเองยุติธรรมแล้วค่ะก็ไปถึงกล้องแล้วก็เอ่อผู้กำกับกันเลยดีกว่านะคะไม่เลิศ แค่นี้นะคะไม่เลิศ
อยากจะพูดถึงน้องถือไฟนะคะ
ใช่ค่ะ
วันๆก็คือแบบก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะคะบอกเลย
ใช่ค่ะก็ยืนเฉยๆยืนคุมไฟว่าไฟจะดับไหมว่าไฟจะตัดหรือเปล่า คือไม่เข้าใจหน่อยว่านี่ไม่เลิศไม่เลิศตรงไหนนี่เลิศสุดแล้วค่ะ
ที่สุด
โอ้ผู้ชายต่อแถวสามร้อยห้าสิบห้าคนเลิศไหมล่ะเป็นคุณคุณจะคิดว่าเลิศปะ หน่อยอ่ะ
ต่อแถวไประยะระยะความดันเหรอ
ต่อแถวไปรับยาความดัน
ยาเมื่อวาน
มีอะไรอีกไหมถ้ามีอะไรอีกก็ไลน์มาอีกแค่
เมื่อยโอ้ย ถ้าใครอยากติดตาม คลิปเอ่อ เอ็ม วี ที่เราถ่ายไปนะคะเดี๋ยวเรา จิมมี่
เดี๋ยวจะลงให้ดูแล้วกันนะคะ โอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ไม่มีนะคะ